ขงเบ้งยอดกุนซือจอมปราชญ์ที่ฉลาดเหลือใครในยุคสามก๊ก ไม่ได้เชี่ยวชาญแค่ในตำรา แต่ยังบัญชาทัพทำศึก วางแผนลึกกลอุบายแยบยลเหนือคนในหน้าประวัติศาสตร์นับพันๆ ปี วีรกรรมมากมายในวัยหนุ่มเริ่มงานครั้งแรก เอาชีวิตเข้าแลกนำทัพแค่ 5,000 นายต้านศึกของโจโฉที่มีกองกำลังถึง 100,000 นาย และสามารถใช้แผนหลอกล่อเอาไฟทำลายกองทัพข้าศึกได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขับเคี่ยวประชันความสามารถกับยอดนักปราชญ์ทั้งแผ่นดินจีน จนสามารถพาเล่าปี่จากที่มีกองทัพแค่ไม่กี่พัน ชนะศึกมากมายจนได้ก่อตั้งราชวงศ์ เขาเกิดเมื่อประมาณ 1,800 ปีก่อน ปลายยุคราชวงศ์ฮั่น ยุคนั้นมีแต่ความวุ่นวาย ก่อให้เกิดเป็นศึกสงครามกันไปทั่วแผ่นดิน ขงเบ้งศึกษาวิชาความรู้จากอาจารย์สุมาเต็กโช และทำงานเกษตรเร้นกายอยู่บนภูเขาโฮลังกัง ชอบสนทนากับปราชญ์อื่นๆ ปลีกกายไม่ยุ่งการเมือง แต่ด้วยความฉลาดและระดับสติปัญญาที่สูง เรื่องของเขาก็ถูกกล่าวขานไปถึงหูของเล่าปี่ เล่าปี่จึงได้เดินทางมาชักชวนขงเบ้งไปร่วมงาน ด้วยความรู้และสติปัญญาของขงเบ้ง สร้างกลยุทธ์แผนการที่แยบยลเหนือใครจะคาดการณ์ในยุคนั้น บัญชาทัพทำศึกให้ชนะได้อย่างมากมาย เปลี่ยนสามผู้กล้าอย่างเล่าปี่ กวนอู เตี้ยวหุย จนหน้าประวัติศาสตร์จีนกล่าวขานและจารึกพงศาวดารให้ศึกษามาจนถึงปัจจุบัน